ทุกเดือนเงินเข้าปุ๊บ ก็หายปั๊บ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรเลย แต่อยากรู้ไหม มันหายเพราะพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน เดินผ่านร้านกาแฟก็ต้องแวะ เห็นของลดราคาก็ต้องกดซื้อ ทุกครั้งที่บอกตัวเองว่าแค่ชิ้นเดียว คือทุกครั้งที่เงินไหลออกโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าวันนี้เราค่อยๆ เปลี่ยน แค่ทีละนิสัย เงินเก็บจะเริ่มกลับมาหาเราอีกครั้ง คลิปนี้จะพาคุณดูสิบพฤติกรรมง่ายๆ ที่เปลี่ยนได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมาน แค่ปรับนิดเดียว เงินเก็บจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกเดือนแบบไม่รู้สึกฝืน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เทคนิควิเศษ แต่คือวินัยเล็กๆ ที่คนรวยส่วนใหญ่ทำซ้ำทุกวัน พร้อมไหม วันนี้เรามาเริ่มเปลี่ยนจากสิ่งเล็กที่สุดก่อน หนึ่ง หยุดซื้อของเพราะอารมณ์ หลายคนไม่ได้จนเพราะรายได้น้อย แต่จนเพราะซื้อของตามอารมณ์ เหนื่อยก็ซื้อ เครียดก็ช็อป เหงาก็สั่งของออนไลน์ สุดท้ายเงินที่ควรเก็บไว้กลายเป็นของที่ใช้ไม่เกินสองครั้ง เวลาซื้อของเพราะอารมณ์ สมองจะหลั่งสารโดปามีน มันทำให้เรารู้สึกดี เหมือนได้รางวัลเล็กๆ แต่พอความรู้สึกนั้นหมดไป สิ่งที่เหลือคือยอดบัตรเครดิตกับความรู้สึกเสียดาย ถ้าอยากหยุดพฤติกรรมนี้ให้เริ่มจากหยุดก่อนจ่าย ถามตัวเองทุกครั้งว่าเราต้องการของชิ้นนี้จริง ๆ หรือแค่ต้องการความสบายใจชั่วคราว ถ้าไม่แน่ใจให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่พอข้ามวันเราจะไม่อยากได้มันแล้ว อีกวิธีหนึ่งคือ เขียน wish list แล้วทิ้งไว้สักอาทิตย์ ของที่ยังอยากได้หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจซื้อ ของที่หายไปจากใจก็ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อมาให้รกบ้าน บางคนใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ทุกครั้งที่อยากช็อป อยากซื้อของพันบาท ก็โอนพันบาทเข้าบัญชีเก็บเงินแทน เดือนเดียวจะเห็นเลยว่าเงินอยู่ครบ ของไม่จำเป็นก็หายไป ทุกครั้งที่เราชนะอารมณ์ตอนอยากซื้อ เราไม่ได้แค่ประหยัดเงิน แต่กำลังฝึกวินัยที่ทำให้เราเก็บเงินได้จริงในระยะยาว สอง พกเงินสดเท่าที่ต้องใช้จริง หลายคนเก็บเงินไม่ได้เพราะพกเงินมากเกินไป พอมีอยู่ในกระเป๋า สมองก็หาข้ออ้างใช้ทันที เห็นร้านกาแฟก็คิดว่า แค่แก้วเดียวไม่เป็นไร แต่รวมทุกวันคือหลักพัน การพกเงินสดเท่าที่ต้องใช้ เป็นวิธีควบคุมการใช้เงินที่ง่ายสุด แต่ได้ผลจริง เพราะเงินที่มองเห็นมันเตือนเราได้ดีกว่าตัวเลขในแอป เริ่มจากคำนวณคร่าวๆว่าวันหนึ่งเราใช้จ่ายพื้นฐานเท่าไหร่ เช่น ค่าอาหาร การเดินทาง ค่าน้ำดื่ม ถ้าอยู่ที่ประมาณวันละ สามร้อย ก็พกแค่ สามร้อย ไม่เกินนั้นไม่เผื่อเผื่อ ถ้าวันไหนอยากซื้อของพิเศษให้เลื่อนออกไปวันรุ่งขึ้น เพราะต้องรอเงินวันถัดไป นั่นแหละคือจังหวะที่สติกลับมา เราจะรู้เลยว่าหลายอย่างไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น บางคนใช้ซองเงินวันละ ใส่เงินไว้เจ็ดซองสำหรับ เจ็ด วัน หมดซองเมื่อไหร่ จบ ไม่แตะวันถัดไป แค่นี้ก็เห็นพฤติกรรมตัวเองชัดขึ้นว่าชอบใช้เกินตรงไหน เมื่อคุณควบคุมเงินในกระเป๋าได้ คุณจะเริ่มควบคุมเงินในชีวิตได้ ไม่ต้องอด ไม่ต้องบังคับ แค่มีกรอบเล็กๆ ที่ช่วยกันเงินรั่วออกไปทุกวัน สาม ใช้ของให้หมดก่อนซื้อใหม่ ของที่เรามีอยู่ในบ้านคือเงินที่ยังไม่ถูกใช้ให้คุ้ม แต่หลายคนชอบซื้อซ้ำทั้งที่ของเก่ายังเหลือครึ่งบวด เพราะอยากลองของใหม่ หรือกลัวของหมด สุดท้ายบ้านเต็ม ใช้หรือกินไม่ทัน ของหมดอายุก็ต้องทิ้ง ลองเปิดตู้ดูดีๆ คุณอาจเจออาหารกระป๋อง นม ขนมขบเคี้ยว หรือแชมพูสามขวด โลชั่นสี่ขวด บางอย่างซื้อมานานจนลืมว่าเคยมี นั่นแหละคือเงินที่หายไปเงียบๆ การใช้ของให้หมดก่อนซื้อใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องประหยัด แต่มันคือการฝึกรู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี เพราะคนที่ใช้ของคุ้ม มักจะรู้จักคุณค่าของเงินเสมอ เริ่มจากจัดบ้านแยกของที่ยังใช้ได้ เขียนลิสต์ไว้หน้าตู้หรือโต๊ะเครื่องแป้ง ของไหนยังเหลือห้ามซื้อเพิ่ม ของไหนใกล้หมด ค่อยวางแผนซื้อครั้งต่อไป ถ้าอยากลองของใหม่จริงๆ ให้รอจนของเก่าใช้หมด หรือแบ่งเงินเฉพาะส่วนเล็กๆ สำหรับทดลองของใหม่ จะได้ไม่เผลอใช้เกินงบ พอทำแบบนี้บ่อยๆ คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ต้องซื้อจริงๆ มีน้อยกว่าที่คิด และเงินที่เคยหายไปกับของซ้ำๆ จะกลับมาอยู่ในบัญชีคุณแทน สี่ ตั้งเป้าเก็บเงินเล็กๆ รายเดือน เช่น หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท หลายคนไม่เริ่มเก็บเงินเพราะคิดว่าต้องมีเยอะก่อน แต่ความจริงคือเงินเก็บไม่ต้องมาก ขอแค่สม่ำเสมอก็พอ การเก็บเงินเดือนละพันสองพันอาจดูเล็ก แต่ผลลัพธ์ใหญ่กว่าที่คิด เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือนิสัยที่เราสร้างขึ้น เริ่มจากตั้งเป้าเล็กๆ ที่ไม่กดดัน อย่างเช่น หักอัตโนมัติวันเงินเดือนออก เอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์แยกต่างหาก หรือถ้ายังไม่มั่นใจ ลองเริ่มที่สัปดาห์ละ สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งเดือนก็ครบพันพอดี สิ่งนี้จะทำให้สมองคุ้นเคยกับการเก็บก่อนใช้ แทนที่จะใช้ก่อนแล้วค่อยเหลือเก็บ เมื่อผ่านไป สาม เดือน คุณจะเริ่มเห็นตัวเลขในบัญชี และอยากเพิ่มยอดเองโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องรอเงินเดือนเยอะ ไม่ต้องรอพร้อม เพราะไม่มีใครรวยจากเงินก้อนแรก แต่ทุกคนที่มีเงินล้าน ล้วนเริ่มจากเงินพันนั้น เงินเก็บเล็กๆ คือรากฐานของความมั่นคง วันนี้เริ่ม หนึ่งพัน เดือนหน้าคงที่ อีกปีถัดไปกลายเป็นนิสัย และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ห้า ซื้อประกันสุขภาพพื้นฐานแทนใช้เงินก้อนตอนป่วย คนส่วนใหญ่ไม่คิดถึงสุขภาพ จนวันที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือน พอป่วยขึ้นมา ค่ารักษาแค่ครั้งเดียวหายไปหลายหมื่น และเงินเก็บที่สร้างมาทั้งปีก็หมดในกี่วัน การซื้อประกันสุขภาพพื้นฐานไม่ได้แปลว่าต้องจ่ายแพง แต่คือการกันเงินไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้อนาคตต้องจ่ายก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว เริ่มต้นง่ายๆ จากกรมธรรม์เล็กๆ เดือนละไม่กี่ร้อยบาท เลือกความคุ้มครองพื้นฐาน เช่น ค่ารักษาพยาบาลทั่วไป หรือค่าห้องโรงพยาบาล อย่ารอให้ครบทุกเงื่อนไขก่อนซื้อ เริ่มจากสิ่งที่ไหว แล้วค่อยอัปเกรดตามรายได้ เพราะถ้าวันหนึ่งเราป่วยโดยไม่มีประกัน เราจะไม่ได้เสียแค่เงินเท่านั้น แต่ยังเสียโอกาสในการรักษาและความสบายใจ คิดง่ายๆ ถ้าเราเก็บเงินเดือนละพันเพื่อสุขภาพ ภายในหนึ่งปี เราเสียหนึ่งหมื่นแต่ถ้าไม่มีประกัน แล้วต้องเข้าโรงพยาบาล เงินหนึ่งหมื่นนั้นอาจหายไปภายในวันเดียว อย่ามองประกันเป็นภาระ ให้มองเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้เงินเก็บเราไม่สูญ เพราะสุขภาพดีไม่ได้อยู่กับเราเสมอ แต่การวางแผนดีๆ จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
หก อ่านความรู้เรื่องการเงินวันละสิบนาที เงินไม่โตขึ้นเอง ถ้าเจ้าของไม่โตตาม และวิธีทำให้เราโตขึ้นแบบไม่เหนื่อย คืออ่านความรู้เรื่องการเงินทุกวัน ไม่ต้องอ่านหนังสือหนาๆ ไม่ต้องจบเศรษฐศาสตร์ แค่วันละสิบนาที จากบทความดีๆ คลิปสั้น หรือเพจสอนออม ก็เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินไปได้ตลอดชีวิต ความรู้พวกนี้จะสอนเราว่า เก็บยังไงให้ได้ผล ใช้ยังไงให้ฉลาด และลงทุนยังไงให้ปลอดภัย ตอนแรกอาจรู้สึกว่า มันไม่ต่างอะไร แต่เมื่ออ่านต่อเนื่องทุกวัน สมองเราจะเริ่มมองเงินต่างออกไป จะเริ่มตั้งคำถามก่อนจ่าย จะเริ่มวางแผนก่อนใช้ จะเริ่มมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ใครที่เริ่มต้นด้วยความรู้เรื่องเงิน มักจะมีเงินอยู่กับตัวเยอะกว่า เพราะเขาไม่ใช้ตามอารมณ์ แต่ใช้ด้วยเหตุผล วันละสิบนาทีไม่มาก แต่ผลลัพธ์จะอยู่กับคุณไปทั้งชีวิต เจ็ด พกขวดน้ำของตัวเอง แทนการซื้อเครื่องดื่ม หลายคนไม่รู้ว่าการซื้อเครื่องดื่มทำให้ต้องจ่ายวันละเป็นร้อยบาททุกวัน ปีหนึ่งคือหลักพัน ถึงหลักหมื่นโดยไม่รู้ตัว กาแฟแก้วละร้อย ชานมแก้วละเจ็ดสิบ รวมกันกลายเป็นเงินที่หายไปทุกเดือน ทั้งที่สิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆ คือแค่น้ำเปล่า ลองพกขวดน้ำของตัวเอง นอกจากประหยัดยังช่วยให้เราดื่มน้ำมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น ผิวดีขึ้น และกระเป๋าก็หนาขึ้นด้วย ขวดน้ำดีๆหนึ่งใบราคาไม่ถึงร้อยบาท ใช้ได้เป็นปี แต่ช่วยให้เราไม่ต้องควักเงินทุกครั้งที่กระหายน้ำ ถ้าอยากดื่มอะไรมีรส ลองทำเองที่บ้าน ชงกาแฟเย็นหรือชามะนาวใส่กระติก ต้นทุนไม่ถึงสิบบาท แต่ให้ความสุขเท่ากัน และที่สำคัญ มันฝึกให้เรามีวินัย เพราะทุกครั้งที่เราตั้งใจพกขวดน้ำ คือการบอกตัวเองว่า เรากำลังเลือกความตั้งใจแทนความสะดวกชั่วคราว ฟังดูเล็กน้อย แต่คนที่เริ่มประหยัดจากสิ่งเล็กนี่แหละ มักจะกลายเป็นคนที่จัดการเงินได้เก่งที่สุดในอนาคต แปด ทำอาหารกินเอง สาม วันต่อสัปดาห์ ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่หมดเงินไปกับอาหารมากกว่าสิ่งอื่น ไม่ใช่เพราะอาหารแพง แต่เพราะเราซื้อกินทุกมื้อ มื้อหนึ่งสองร้อย สามมื้อก็หกร้อย เดือนหนึ่งก็เกือบหมื่น แต่ถ้าแค่ทำเองสัปดาห์ละสามวัน คุณจะประหยัดได้ทันทีหลายพันต่อเดือน ไม่ต้องทำทุกวัน เริ่มจากมื้อเช้าหรือมื้อเย็นที่อยู่บ้าน เมนูง่ายๆอย่างโอ๊ต ไข่ดาว ผัดกระเพรา ต้นทุนมื้อละไม่ถึง ห้าสิบ บาท แถมได้ควบคุมสุขภาพและรสชาติเอง ลองวางแผนทำอาหารวันอาทิตย์ เตรียมวัตถุดิบไว้ล่วงหน้า เก็บในกล่องติดตู้เย็น เวลาอยากกินแค่เอามาอุ่น ไม่ต้องเหนื่อยคิด ไม่ต้องสั่งเดลิเวอรี่ นอกจากประหยัด มันยังช่วยให้เรารู้คุณค่าเงิน เพราะแค่เห็นของสดแต่ละอย่าง เราจะรู้เลยว่าเงินร้อยหนึ่งซื้อได้เยอะกว่าที่คิด และเมื่อเริ่มทำบ่อยขึ้น คุณอาจพบว่าทำอาหารกลายเป็นกิจกรรมผ่อนคลาย บางคนต่อยอดขายของกินเล็กๆได้อีกด้วย เพราะทุกมื้อที่ทำเองไม่ใช่แค่เงินที่อยู่ครบเท่านั้น แต่คือการสร้างวินัยที่อร่อยที่สุดในชีวิต เก้า ใช้วันหยุดทำของกิน ของใช้เล็กในวัยการช้อปปิ้ง หลายคนพอถึงวันหยุดก็อยากพัก อยากช็อป อยากออกไปหาอะไรสนุกสนุก แต่รู้ไหมว่านั่นแหละคือช่วงเวลาที่เงินไหลออกเร็วที่สุดในสัปดาห์ ลองเปลี่ยนวันหยุดจากวันใช้เงิน เป็นวันสร้างเงินแทน ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องลงทุนเยอะ แค่เริ่มจากสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว ถ้าชอบทำขนม ลองอบคุกกี้ขายให้เพื่อนในออฟฟิศ ถ้าชอบดูแลบ้าน ลองทำเทียนหอมหรือสบู่ออนไลน์ขาย หรือแค่แพ็คของใช้เล็กๆ จาก Shopee มาขายต่อ รายได้หลักร้อยก็ยังดีกว่ารายจ่ายที่หายไปพัน หลายคนเริ่มจากของเล่นๆแบบนี้ แต่พอทำต่อเนื่อง กลับกลายเป็นรายได้เสริมจริงจัง เพราะสิ่งที่เริ่มจากความชอบ มักจะต่อยอดได้ไกลเสมอ สิ่งสำคัญคืออย่ากดดันตัวเอง ไม่ต้องทำทุกสัปดาห์ เริ่มจากเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้วันหยุดมีคุณค่ามากกว่าการเดินห้าง วันหยุดไม่ได้มีไว้ใช้เงินเสมอไป แต่มันอาจกลายเป็นวันที่คุณเริ่มต้นอิสระทางการเงินโดยไม่รู้ตัว สิบ ลดของหวานหรือขนมกินเล่น ขนมเล็กๆที่เราซื้อทุกวัน คือเงินก้อนใหญ่ที่หายไปแบบไม่รู้ตัว ชานมหนึ่งแก้ว ห้าสิบถึงร้อย ขนมกรุบกรอบอีก ยี่สิบถึงสามสิบ รวมทุกวันคือหายพันบาทต่อเดือน ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้จำเป็น แต่กลายเป็นนิสัยที่กินเงินเงียบๆ ลองเริ่มง่ายๆ ถ้าคุณดื่มชานมทุกวัน ให้เหลือสัปดาห์ละสองครั้ง หรือถ้าชอบขนมถุง ลองซื้อเป็นแพ็คใหญ่แล้วแบ่งกินเองที่บ้าน ต้นทุนจะถูกลงครึ่งหนึ่ง ถ้าอยากให้ได้ผลยิ่งขึ้น ตั้งกองขนมไว้ในบัญชีออม ทุกครั้งที่อยากกินของหวาน แต่เลือกไม่กิน ให้โอนเงินจำนวนนั้นเข้าบัญชีแทน เดือนหนึ่งจะเห็นเลยว่าเงินเก็บเพิ่มเท่าไหร่ นอกจากช่วยประหยัด ยังช่วยสุขภาพดีขึ้นแบบรู้สึกได้ น้ำตาลน้อยลง พลังงานมากขึ้น ผิวดีขึ้น และสมองปลอดโปร่งกว่าเดิม ของหวานทำให้เรามีความสุขไม่กี่นาที แต่ผลกระทบอยู่กับเราทั้งเดือน สุขภาพที่ดีและกระเป๋าที่หนักขึ้น เริ่มได้จากการปฏิเสธความหวานแค่วันละนิด เราไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตใหญ่โต ไม่ต้องเก็บเงินทีละหมื่น แค่เริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆ วันละข้อ เงินของเราก็เริ่มอยู่กับเรานานขึ้น เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากรายได้สูง แต่มาจากนิสัยที่ใช้เงินอย่างรู้ตัว หยุดซื้อเพราะอารมณ์ ใช้ของให้หมด พกเท่าที่ต้องใช้ และให้ทุกบาทที่ออกจากกระเป๋า มีเหตุผลเสมอ ทุกครั้งที่คุณเลือกประหยัด คือทุกครั้งที่คุณกำลังเลือกอนาคตของตัวเอง เริ่มวันนี้ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอรวย เพราะคนที่เก็บเงินได้มากที่สุด ไม่ใช่คนที่หาเก่ง แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้เงินหายโดยไม่รู้ตัว
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ